สวัสดีกรุงเทพ คราวนี้เรามาเรียนรู้การเชื่อมต่อการเดินทางระหว่างสนามบินดอนเมือง กับรถไฟฟ้าสายสีแดง และรถไฟทางไกลเชื่อมต่อสถานีรถไฟฟ้าดอนเมือง ออกจากจุดรับกระเป๋าเราขึ้นมา1ชั้น เดินตรงไปทางร้านสะดวกซื้อเซเว่น เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาไปตามทางเดิน เพื่อตรงไปทางสะพานเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีแดง ซึ่งสะพานเชื่อมต่อนั้นมีทั้งบันไดและทางลาดลากกระเป๋านะ เดินไปตามลูกศรบอกทางที่มีตัวอักษรว่าสถานีรถไฟ มีเครื่องหมายรถไฟฟ้าและรถไฟธรรมดา สะพานเชื่อมต่อจะมีทั้งทางเลื่อนและทางลาดสำหรับกระเป๋าเดินทางที่มีล้อลากนะครับ สะดวกสบายสำหรับคนเดินทางและผู้พิการวีลแชร์ ถึงสถานีดอนเมืองสามารถเชื่อมต่อรถไฟทางไกลสายเหนือและสายอีสานสามารถซื้อตั๋วได้ตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าจะให้ชัวร์มีที่นั่งก็ควรจองในระบบออนไลน์เว็บไซต์การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ และที่สถานีดอนเมืองก็ยังเป็นสถานีรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง สามารถโดยสารได้ทั้งทางรังสิตและก็สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์หรือชุมทางบางซื่อได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเข้าเมืองมาทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์สามารถเชื่อมต่อการเดินทางได้อีกหลายโหมด ทั้งการเดินทางไปสายตลิ่งชัน รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน รวมถึงรถไฟทางไกลด้วย ซึ่งที่นี่เป็นจุดเริ่มต้นของรถไฟทางไกล สายอีสาน สายเหนือและสายใต้ครับ